มาเด้อค่ะ เก็บบักทันกันค่ะ เก็บม่วนแฮง <laughs> พุ้นน่ะ เก็บเอาแบบยังง่ายเลยค่ะ ไอเศษชาแนล <laughs> นี่ไอเศษชาแนล <laughs> อู้ยางดกเลย
เก็บเอาบ่ไปสีด
มันก็ปลอดสารเคมีเนาะ อุ้ย
ตกใส่หัว
โอ้ย โอ้ย ตกใส่หัวข่อยแม่ อู้ หล่นลงโขบๆ เลยพี่น้อง เตาะซื่อๆ มันก็หล่นล่ะ สั่น สั่นลงมา เออ เดี๋ยวจั่งค่อยเก็บ เอาไว้กินในรถในทางเนาะ อุ้ย ยังดกเลยค่ะ ในมุมนั้นน่ะ นี่เสีย นี่มุมนี่หลายแฮงเสีย เอา ให้มันหล่นก่อนจะเก็บเอาค่ะ มันสูงเก็บบ่ได้ เอา บ่ทนเก็บดอกบาดนี้เต็มขี้ดินเลย <laughs> นะ เชนมุมนั้น เอามุมนั้นเนี่ย เออ นั่นละ
นี่ว่ะ
เออ เปรี้ยวอมหวานค่ะ บักทันต้นนี้ เก็บหลายรอบค่ะ ได้เก็บขายพร้อมเลยค่ะเนี่ย ถุงละ 20 บาทเนาะ บ้านเฮาบ่ได้ขายแพงนะคะ 20 บาทก็เกือบโลพุ้นเด้ค่ะเนี่ย นี่ค่ะ หล่นเต็มเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศยามเช้า อันนี้เป็นสวนมันเพิ่นค่ะนี่ มันญี่ปุ่น มีหลายสายพันธุ์ค่ะ เนี่ย พันธุ์โอกินาวา พันธุ์หลายพันธุ์ สีม่วง สีส้ม สีเหลืองค่ะ อันนี้ก็พอได้ขายเด้อค่ะ บัดนี้มันแตกยอดแน่นี่ก็ได้ขายยอดมันอีก ยอดละบาท 2 บาทค่ะ เนี่ยก็เป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งของเพิ่นนะคะนี่ กำลังงามเลยค่ะ บรรยากาศดีดี นี่ค่ะ อันนี้ไอเซดชาแนลกำลังทำการเก็บ เอาไว้กินในทาง <laughs> เดินทางมื้อนี้ค่ะ นี่ค่ะ หน่วยใหญ่เลยค่ะนี่ จ้ะ โอเคค่ะ ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ